14ท่ากำลังกายบริหารได้ครบถูกส่วนง่ายๆตามสก,กายสาวสูงไวยวันนี้สาวก็มาชวนเพื่อนๆออกกําลังกายเหมือนเดิมน,นะคะขยับตามสาวสูงไวยมาได้เลยค่ะ,ะเริ่มจากท่าที่หนึ่งนะคะแต่สลับซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้งทำท่านี้ที่20ครั้งค่ะ เติดแจ๊กนะคะซ้ายขวาหน้าเป็น1ครั้งทำทานีที่20ครั้งเช่นเดียวกันค่ะ ที่3กลางแขนเปิดตัวกว้างแถบป,ปลายเข้าไปด้านทางซ้ายขวาัะเป็น1ครั้งทำทงนี้20ครั้งค่ะ ท่าที่4 h i ไฮดีแท็บตึงเขาขึ้นมาหาฝ่ามือนะคะซ้ายขวาหน้าเป็นหนึ่งครั้งทำทันยี่สิบครั้งค่ะ ห้าบัตเตอร์ฟลายตั้งศอกเปิดปกออกอกลว้างนะคะจิกปลายเท้าไปด้านข้างซ้ายขวาหน,นึ่งครั้งทำท่านี้20ครั้งค่ะ well, ท่าที่6กิวทัสซ้ายขวานับเป็น1ครั้งทำท่านี้20ครั้งค่ะ ท่าดิเจ็บบัตคิกซ้ายขวานเป็นหนึ่งครั้งทำทาวิเจ็บครั้งค่ะ ทีแ8เ oh, oh, oh. ทีวแถบซ้ายขวานัาเป็น1ครั้งทำท่านี้20ครั้งค่ะ oh, โซโทวิตบิดต,ตัวซ้ายขวาและเป็น1ครัง้งทำทังที20ครั้งค่ะ คี่สิบยกไข้ควานเป็นหนึ่งครั้งทำทานี้2ิครั้งค่ะ ท่าที่11แคลปอันเดอร์ตกใต้เข่านะคะเด้งเข่าขึ้นมาสูงสูงซ้ายสลับขวานะับเป็นหนึ่งครั้งทำทันยี่สิบครั้งค่ะ ท่าที่12 Knee to elbow crunches ซ้ายขวานับเป็นหนึ่งครั้งทำท่านี้20ครั้งค่ะ ทําค้างมา20ครั้งนะคะจะทําด้านซ้ายหรือด้านขวาก่อนก็ได้ค่ะพร้อมแล้วลุยค่ะ ท่าสุดท้ายท่าที่14บค่ะขยงนองบริหารนองับหนึงค่ะทำท่านีาท้ทำแบบนี้20ครั้งนะคะซู้ซค่ะ,คะท่าสุดท้ายแล้วค่ะ